อย่าบอกเด้อว่ามึงยังเสียดายผู้บ่าวเก่าอยู่อะ
อืม
โอ้ย บักน็อตเนี่ยนะ มันมีหยังให้น่าเสียดาย เจ้าชู้กับเจ้าชู้ จนกับจน แถมน้ำก็บ่อาบอีกต่างหาก
ก็มันหล่อไงตั้งแต่มันเลิกนำกูไปอะนะมันหล่อขึ้นบักคักเลยอะโอ้ยสิบ่ให้กูเสียดายได้จั่งใดเล่า
เราว่าฟ้าเซาพยายามเถาะ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว คงสิกลับมาเป็นคือเก่าบ่ได้แล้วล่ะ
เป็นหยังล่ะน็อต
ถึงผู้บ่าวเก่าเขาสิบ่เซาหล่อนะ แต่ก็อย่าลืมว่าเขาก็คงจะบ่กลับมาคบกับมันคือเก่าหั้นล่ะ เพราะว่าของเก่าจั่งใดมันก็คือของเก่า ถ้ามันยังใช้งานได้อยู่ เขาก็คงจะบ่ถิ้มมันไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
สู สูหูบ่ว่าเบิ่มอะตั้งแต่เลิกกับกูไปนะ ชีวิตมันอะตกต่ำบักคักเลย ทั้งอ้วน ทั้งดำ ทั้งติดยา ฮะ กูบอกแล้วว่าคบกับกูอะได้ดีทุกคน ไผบอกมันอยากถิ่มกูไปเอากับคนอื่นเอง ตอนเนี้ยนะ เงินสกินเขายังบ่มีเลย
ว้าย คือผู้บ่าวเก่ากูเลยอะมึง ตั้งแต่เลิกกับกูไปอะนะ ผู้ฮ้ายขึ้นบักคัก เหมือนว่ามันอะไปหารับจ้างตัดอ้อย หน้าแหล่หน้าดำ อยู่กับกูนะ กูซื้อครีมดีๆให้มันทา ดูแลมันดีปานเทพบุตร แต่ตอนนี้อะ กูอยากสิเมา
สมน้ำหน้ามันโหลด พวกผู้ชายหลายใจ มีผู้สาวทั้งงามแล้วก็แสนดีแบบเฮาน่ะ มันยังถิ่มได้ลงคอ เออ ว่าแต่ ฟ้า ผู้บ่าวเก่ามึงบักน็อตน่ะ เป็นจั่งใดแน่
เฮ้ย อิหยังวะ อย่าบอกเด้อว่ามึงยังเสียดายผู้บ่าวเก่าอยู่อะ
อืม
โอ้ย บักน็อตเนี่ยนะ มันมีหยังให้น่าเสียดาย เจ้าชู้กับเจ้าชู้ จนกับจน แถมน้ำก็บ่อาบอีกต่างหาก มีอิหยังให้มึงอาลัยอาวรณ์วะ
เอามึง ก็มันหล่อไงตั้งแต่มันเลิกนำกูไปอะนะมันหล่อขึ้นบักคักเลยอะโอ้ยสิบ่ให้กูเสียดายได้จั่งใดเล่า
แหมแหมแหม มันสิหล่อขึ้นส่ำใดกันเชียว
เออ กูอยากรู้คือกัน
ใสบักน็อตหน้ามันเป็นจั่งใดคือว่าหล่อคักหล่อแน่แท้ มันสิส่ำใดกันเชียว
แมน
อุ๊ยนั่นเด้มันออกมาแล้ว
ปาดติโท หล่ออีหลีว่ะ
อุ๊ย รอแบบว่าตายควายหล่มเลยอะมึง ผิวขาวอมชมพู มีหนำซ้ำนะ ยังผิวใสไม่ออหลายต่างหาก บ่มีที่ติเลยอะมึง
เห็นบอกูบอกสูแล้ว มันน่ะหล่อขึ้นอีหลีเด้มึงตั้งแต่มันเลิกกับกูไปอ่ะมันหล่อขึ้นบักคักเลยแล้วแบบเนี้ยน่ะสิบ่ให้กูเสียดายมันได้จังไดวะ
เออว่ะ ขนาดกูยังเสียดายเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผัวเก่ากู
อุ๊ย ขอโทษ กูลืมโต
แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มึงอะสิกลับไปคบกับมันบ่ได้เป็นอันขาดเด้อฟ้า
เอา เป็นหยังล่ะ
มึงลืมแล้วติว่ามันอะเฮ็ดอิหยังกับมึงไว้แน่ มันอะนอกใจมึงไปหาคนอื่นเด้ มึงสิให้อภัยมันอีกอยู่บ่ แข้งขาเหียนของเขาอะต้องสวยเลิศเชิดอย่าลดศักดิ์ศรีไปเกือกกลัวกับผู้ชายแบบนี้เป็นอันขาด
แมนแต่มันเว้าถูกต้องที่สุดแล้วล่ะ
เออ แต่กูว่า กูให้อภัยมันได้ว่ะ
ฮะ ฟ้า
เออนะ ให้กูลองเบิ่งจักเทื่อเด้อ กูน่ะมาบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วอะ ความหล่อมันอะชนะขาดเลยวะ เด้อเพื่อนให้กูกลับไปคบกับมันซะเถาะเด้อ แหมแหมแหม
เอ้า ฟ้า
ดูแลเจ้าของดีแบบนี้นี่เองซัมพ่อละเนาะน็อตน่ะหล่อขึ้นทุกมื้อเลยอะ ว่าแต่น็อตใส่ครีมอีหยังอะ
อ๋อ ครีมปีศาจ Jumbo skin อะ
อ๋อ ครีมปีศาจ Jumbo skin ที่เขาบอกว่าใส่ดีๆนั่นติ
แม่น เราซื้อมาจาก TikTok ตอนแรกก็ว่าสิลองทาเล่นๆ แต่ใช้ไปใช้มาแล้วหน้ามันใสขึ้น เราก็เลยใช้ต่อเรื่อยๆ นี่ก็กระปุกที่ห้าแล้ว
แล้วมันซอยเรื่องอีหยังอะ
อืมก็ที่เห็นชัดๆเลยก็เรื่องสิวฝ้ากระ เห็นบ่หน้าเราบ่มีกระเลย
อืมซัมพอล่ะเนาะสมัยก่อนตอนที่เฮาคบกันอะหน้าน็อตยังบ่ใสขนาดนี้เลยอะ
เอ่อว่าแต่ ฟ้ามาหยังอะ
อ๋อพอดีว่าเฮาผ่านมาแถวนี้อะ ก็ตอนที่เฮาเลิกกันไปอะเฮาบ่ได้เว้าอิหยังกันเลยอะ เฮาคิดฮอดน็อตอะ
แล้ว ฟ้าเซาเครียดให้เราแล้วติ
โอ๊ยมันเป็นอดีตไปแล้วเฮาบ่ได้สนใจอิหยังแล้วล่ะก็การนอกใจมันก็แค่เรื่องธรรมดาเฮาบ่ได้คิดอิหยังแล้ว
น็อตขอโทษฟ้านำเด้อ
บ่เป็นหยังเฮาเข้าใจ
แต่กูบ่เข้าใจ
ฮะอีบีม
กูบ่เข้าใจว่ามึงจะกลับมาหาน็อตเฮ็ดหยังทั้งๆที่มึงสองคนกันเลิกกันไปตั้งโดนแล้วอะ
แล้วเป็นหยังกูสิกลับมาหาน็อตบ่ได้ น็อตก็เป็นผู้บ่าวเก่ากูกูก็แค่เขามาทักทาย พอถ้าแต่ก่อนบ่มีคนมาแย่งไปอ่ะป่านเนี่ยกูกับน็อตก็คงแต่งงานกันไปแล้ว
แต่กะซอยบ่ได้ มึงอะเป็นคนบอกเลิกน็อตเอง แล้วตอนเนี้ยน็อตก็มาคบกับกูแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอะ มึงกับบ่มีสิทธิ์หยุ่งในโตน็อตอีกต่อไป
แล้วเป็นหยังกูสิยุ่งบ่ได้ หรือว่า มึงย่านกูแย่งน็อตไปจากมึงติ โอ๊ย มึงบ่ต้องย่านดอกเด้อเพื่อนสาวเพราะกูนี่ล่ะสิแย่งน็อตไปจากมึงแน่นอน
อืมอีหน้าด้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราว่าใจเย็นๆก่อนดีกว่าเด้อ
เอาจังสี่บ่ล่ะ เฮามาเคลียร์กันดีๆ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างมึงกับกู เฮาอย่าไปเฮ็ดให้ผู้ชายเขาลำบากใจเลย ถ้ามึงแน่จริงคืนนี้ มึงมาพ้อกู โล่งจอดรถหลังบ้านกูให้มันจบๆไปเลยดีกว่า
เออ มึงก็เอาติล่ะ มึงคิดว่ากูย่านมึงติ กูขอแค่มึงน่ะอย่าเล่นหมาหมู่กับพ่อ มาเลย ตอนเนี่ยมีแค่เฮาแล้วเสี่ยวจังใดมึงก็ว่ามาเลย
กูมีขอเสนอมายืนให้มึง ให้มึงน่ะส่งน็อตขึ้นมาให้กูซะดีๆ เพราะตอนเนี่ยกูไม่ได้ต้องการให้มึงกับน็อตคบกันอีกต่อไปแล้ว
อีฟ้า มึงฝันไปและติ มึงลืมไปและบอกว่ามึงอะเลิกกับน็อตไปแล้ว
ถึงสิเลิกกันแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เต็มใจเลิก ที่มันต้องเลิกกับบักน็อตอ่ะก็เพราะมึงนั่นแหละอีเบม
แล้วมาคิดใดตอนนี้มันว่าสายเกินไปติ กันน็อตมันถิ่มมึงไปแล้ว ให้มึงจำใส่สมองกลวงกลวงของมึงเอาไว้เลย
น้อย อีหน้าด่าน แย่งผัวกูนี่ยังจะมาปากดีอีกนะ
น้ำตาล น็อตผัวกู
ขอโทษ กูอินไปนิดนึง
เวลาผ่านไปตั้งเครื่องปีแล้วเพิ่งจะไม่คิดอยากได้ขึ้นแหม ที่ตอนนั้นน่ะนะทำเป็นปากเก่งอวดดีไปบอกเลิกเขา อ๋อ หรือว่าตอนเนี่ยมึงเสียดายสิที่น็อตรอว่ารอคืนมาคือตอนที่อยู่กับมึงอืดลืดอาดลาดน้ำกับว่าอาบ แต่กูจะบอกอย่างให้เด้อที่น็อตดูดีขึ้นนะก็เพราะกูค่ะ กูหาซื้อครีมดีๆมาให้ทาซื้อเสื้อดีๆมาให้ใส่ว่าได้คือตอนที่คบกับมึง มาเห็นจะดูแลน็อตให้ดีเลย
แล้วมึงรู้ได้จังใดว่ากูบ่ดูแลน็อตน่ะฮะ
แล้วถ้ามึงดูแลน็อตดีแล้วน็อตจะมาแอบคบกับกูเฮ็ดหยัง มึงอะจำใส่กันล่ามึงไหวเลย เสียดายอะมึงเสียดายได้ แต่ว่าน็อตน่ะบ่มีทางบอกเลิกกูแล้วก็กลับไปคบกับมึงแน่นอนเพราะสายน้ำอะบ่มีวันไหลย้อนกลับชั้นใด คนเบิดใจก็บ่มีทางย้อนกลับไปคบกับมึงชั้นนั่นค่ะอีฟ้า
ฟ้า ที่มันเว้ากระถือกเด้ถ้าบักน็อตมันฮักมึงอีหลีอ่ะมันคงสิบ่นอกใจมึงไปหาคนอื่นดอกกูว่ามึงถอยก่อนดีกว่า
บ่กูบ่ถอย กูก็อยากรู้คือกันน่ะล่ะว่ากูเนี่ยมาก่อนกับมันเนี่ยมาทีหลังนอสิเลือกไผ
กูว่านะ ถ้ามึงตัดสินใจดีแล้วมึงสิแย่งมันกลับคืนมาให้ได้อ่ะ กูก็คงสิบ่ห้ามอิหยังดอก แต่มึงอย่าลืมนะว่า คนผู้เก่าอ่ะจั่งใดนิสัยมันก็คือเก่า
แมน ถ้ามึงสิเลือกคนหล่อนะ มึงก็ต้องยอมรับความเจ้าชู้ของเขาให้ได้เด้
เออนะ กูเตรียมใจไว้แล้วมึง ขอแค่อย่างเดียว ให้น็อตน่ะ กลับมาคบกับกูกับพ่อแล้ว ว่าแต่กูสิเฮ็ดวิธีใดเพื่อที่สิมัดใจน็อตให้กลับมาคบกับกูได้วะ
กูว่านะ มึงอ่ะต้องพยายามเอาใจมันให้มันหลายๆแล้วก็รำลึกความหลังให้มันดูๆพวกผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะถ้ามันมีความสุขกับอีหยังนะมันก็สิหมกมุ่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นล่ะ อย่างเช่นของที่มึงซื้อให้มันที่ที่เคยไปเที่ยวนำกันแล้วก็ ของกินที่มันเคยมักอีหยังจั่งซี้
อ๋อ เออว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวกูลองไปเฮ็ดตามมึงเด้อ น็อต
ป้า เฮ็ดหยังเนี่ย
เอา กะกอดน็อตไงโอ้ยแต่ก่อนเฮากะกอดกันทุกมื้อบ่แม่นติเฮ้ยเฮ็ดหยังก็บ่เคยไปได้ เออน็อตน็อตยังจำตุ๊กตาหมีตัวน้อยๆที่เขาเคยให้น็อตได้บ่น็อตเก็บเอาไว้ไสอะน็อตฮู้บ่ว่าตุ๊กตาหมีตัวนั้นน่ะเขาหวงบักคักเลยเด้
นั่นดิ ในถังขยะ
อ๋อ บ่เป็นหยังดอกสงสัยนอสิกอดมันจนเน่าแล้วอะทิมๆไปก็บ่เป็นหยัง แล้ว นอจำได้บ่ว่าปีที่แล้วอะพวกเฮาไปเที่ยวสงกรานต์กันอยู่ไส
เออ จำบ่ได้อะ
เอาก็ไปล่องแพไงม่วนคือหยังนี่ <laughs> นอจำได้บ่ว่าตอนนั้นน่ะนอถีบเขาตกน้ำพร้อมเด้
เอา จำบ่ได้แล้วอะ
บ่เป็นหยังมันก็โดนแล้วเนาะลืมไปก็บ่เป็นหยังดอก เออ แล้วนอดหิวไปเดี๋ยวเฮาสิพานอดไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำปะ
ป้า เฮา บ่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอะ
เอาเป็นหยังที่แต่ก่อนนอดมากินคักบ่แม่นบ่
ก็ เฮาบ่ได้มักก๋วยเตี๋ยวแล้วไง เฮามักกินก๋วยจั๊บ
เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แต่ว่า
ป้า เฮาว่าฟ้าเซาพยายามเถาะ เรื่องของเฮามันจบไปแล้ว คงสิกลับมาเป็นคือเก่าบ่ได้แล้วล่ะ
เป็นหยังล่ะน็อต
ฟ้าฟังเด้อ ตอนนี้น็อตมีชีวิตใหม่แล้ว ชีวิตน็อตน่ะกำลังไปได้ดี แล้วบีมอ่ะคือคนที่น็อตเลือก ว่าสิใช้ชีวิตนำหลังจากนี้ไป ส่วนฟ้าเฮาก็บ่ได้ลืมดอก เพียงแต่ว่าเรื่องของเฮาอ่ะมันผ่านมาแล้วไง น็อตก็คงได้แค่ เก็บไว้ในความทรงจำส่ำนั้นล่ะ
เป็นหยังล่ะน็อตแต่ว่าเฮามาก่อนเด้แล้วแต่ก่อนเฮาฮักกันหลายบ่แม่นบ่แล้ว ตอนนี้เฮาบ่ฮักกันตั้งแต่ตอนใด
เรื่องแบบเนี้ยมันบ่เกี่ยวกับมาก่อนมาหลังดอก มันอยู่ที่ความรู้สึก ต่อให้เฮาสิคบกันมาเป็นสิบปีอะ แต่ถ้าความรู้สึกมันบ่คือเก่าอะ สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ต้องจบลงคือเก่า แล้วฟ้าเองอะก็บ่ต้องไปโทษไผเลย เพราะต่อให้บ่มีคนอื่นเข้ามาแทรกอะ เฮาก็คงสิไปกันต่อบ่ได้คือเก่า เพราะว่าแต่ก่อนน่ะต่างคนก็ต่างเอาแต่ใจ ฝืนไปอะก็บ่มีความสุขดอก ปล่อยเฮาไปซะเด้อ
น็อต
สู้ๆเด้อฟ้า เฮาเชื่อว่ามื้อหนึ่งอะ ฟ้าต้องเจอคนที่ดีกว่าน็อตแน่นอน
ญ้อนว่าฮักคน ง่ายก็เลยเจ็บซ้ำๆ พ้อแต่คนใจดำเข้ามาตั๋ว ฮักไผกะทุ่มจนเบิดใจ ผลสุดท้ายเป็นควายบ่ฮู้ตัว น้องนอนไห้แต่อ้ายนั่งหัว รู้ตนเจ้าของ น้ำตามันไหลมาเป็นทาง
เฮ้ย สุดท้ายอะมันก็เป็นอย่างที่กูคิดไว้อีหลี อีฟ้านะอีฟ้า มันคิดอิหยังของมันอยู่อะ
แม่นอยู่ ถึงผู้บ่าวเก่าเขาสิบ่เซาหล่ออะนะ แต่ก็อย่าลืมว่าเขาก็คงจะบ่กลับมาคบกับมันคือเก่าหั้นล่ะ เพราะว่าของเก่า จั่งใดมันก็คือของเก่า ถ้ามันยังใช้งานได้อยู่ เขาก็คงจะบ่ถิ้มมันไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เว้าแล้วก็หลูโตนหมู่เราเนาะ
สู กูโคตรเจ็บเลยอะ สาแก่ใจดี มันเฮ็ดให้กูได้รู้ว่า กูบ่ต้องไปคาดหวังอิหยังกับเขาอีกแล้วอะ
เอานะ คนงามๆแบบมึงอะหาไม่ได้บ่ยากดอก ถ้าตัดเรื่องหน้าตามันออกไปนะ มันอะบ่มีอหย่างที่คู่ควรกับมึงเลยสักอย่าง มึงอะเซาเสียดายได้แล้ว
แม่นอยู่ กูว่ามึงกลับมาเฮ็ดตัวให้มีคุณค่าดีกว่าว่ะ เพราะว่าตอนนี้มึงน่ะ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสเลยอะ อะ กูให้ เอาไปใส่ซะ มึงสิได้กลับมาสดใส มีออร่าอีกเทื่อนึง รับรองว่าผู้บ่าวส่ำน้อยแถวเนี่ย ติดตรึมแน่นอน
ครีมอิหยังอะน้ำตาล
ครีมปีศาจ Jumbo skin บักน็อตมันก็ใส่ครีมตัวนี้ล่ะ มันเลยหล่อขึ้นทุกมื้อนี้ไง ถ้าพวกเราใส่ครีมตัวนี้อะนะ พวกเราก็ต้องงามขึ้นแน่นอน
จั่งใดอะ กูก็ขอบคุณพวกสูเด้อ มีแต่พวกสูสองคนนี่ล่ะ ที่รัก แล้วก็เป็นห่วงกูแบบนี้อะ กูรักพวกสูเด้อ
อืม กูก็ฮักมึงคือกัน
กูอะก็ฮักมึงคือกัน แก๊งขาเหี้ยนของเฮาอะต้องโสด สวย และก็รวยเท่านั้นบ่ต้องไปง้อผู้ชาย โดยเฉพาะพวกแฟนเก่า เข้าใจบ่
อืม
หัวใจเต้นความจังหวะ เห็นหน้าแฟนเก่ายามใดถ้าหลอดล้นลงอีกน้อยหรือมือละน้อยก็คงพอได้คิดพ่อหน้ายามใดคิดพ่อหน้ายามใดฟังเสียงหัวใจท่องตามคำเก่าแฟนเก่าเพิ่นบ่เศร้ารอเพิ่นบ่เศร้ารอเพิ่นบ่เศร้ารอแฟนเก่าเพิ่นบ่เศร้ารอเพิ่นบ่เศร้ารอเพิ่นบ่เศร้ารอถ้ายังละเห็นแฟนเขารอถ้ายังละเห็นแฟนเขารอให้ได้ดอกก็บ่มีวันจางโอ้ยก็บ่มีวันจาง